ดูดูช้างตัวโตกับลูกสาวตัวเล็กนะคะแม่แม่ขอขมาแม่หมื่นนะคะ ขึ้นแม่หมื่นวันนี้เป็นขอเป็นควานเองเลยนะคะเอาหมื่นยกขาให้น้องแพรวาขึ้นหน่อยอ้าวยกเร็วจังเลย โอ้มันรู้เลย
ลุง
โอ้โอ้ เดี๋ยว
จับเชือกได้ลุงลุง หนึ่งสองสาม
เก่งจังเลย
ฮึบ
หนึ่งขึ้นโอ้ เอารถพ่วงเอาจะสั่งการได้ไหมทีนี้เออโอ้ย
มาพี่มา
ใครจะพาใครไปนะคะวันนี้ ช้างพาคนหรือคนพาช้างไปให้น้องแพรวาด้วยนะคะวันนี้นะคะดูวัวมาแล้วคำหมื่นชูงวง
งานแรกก็เจอเลย
งานแรกนะคะงานแรกของน้องแพรวาวันนี้เจองานหนักซะเลยนะคะเอาใครจะสู้ต่อใคร
ในรอบสองปี
เตรียมอาวุธให้พร้อม เขาจะ
ไปไปยืนข้างหน้าเลย
เขาจะไปฝั่งไหน สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะพาสองสาวของเราเดินออกกำลังกายนะคะมี ควานตัวน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ดูดูช้างตัวโตกับลูกสาวตัวเล็กนะคะแม่แม่ขอขมาแม่หมื่นนะคะขึ้นแม่หมื่นวันนี้เป็นขอเป็นควานเองเลยนะคะเอาหมื่นยกขาให้น้องแพรวาขึ้นหน่อยอ้าวยกเร็วจังเลย โอ้มันรู้เลย
ลุง
โอ้
ลุง
โอ้ เดี๋ยว
จับเชือกได้ลุงลุง หนึ่งสองสาม
เก่งจังเลย
ฮึบ
หนึ่งขึ้นโอ้
หลายปีแล้วนี่ไม่ได้ขึ้นกี่ปีแล้วนี่
หลายปีแล้วนะคะที่ไม่ได้เป็นควานแม่หมื่นนานแล้วนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะโอ้เขาหมื่นฉี่ราดเลยนะคะ นี่นะคะน้องแพรวานะคะ โอ้เก่งจังเลยแม่หมื่นไม่ไปเราบัวตองด้วย นี่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะแม่แม่ต้องช่วยเหลือคุณพ่อได้นะคะ น้องไม่ได้ขึ้นคำหมื่นของเรานานนะคะแม่แม่จะเป็นปีแล้วใช่ไหมแพรวา เป็นปีแล้วนะคะ โอ้คำหมื่นมันรู้เลย <laughs> อะไรนะไปนั่งอยู่บนคอนะ คำหมื่นบอก อืม ยามค่ำนะคะแม่แม่พาเดินออกกำลังกายไปหากินหญ้าธรรมชาตินะคะ อืม
เงี้ยเขา
อ้าวคำหมื่นนิ่งมากเลยนะคะแม่แม่ดู สงสัยกลัวน้องแพรวาตกนะคะ คำหมื่นไม่กระดุกกระดิกเลย
แน่แน่แน่
บัวตองอย่าถูเสาเดี๋ยวเสาจะพังบัวตอง ดูดูดูบัวตองสีถลอกหมดแล้ว ไปเลย ไปได้เลยทีนี้ <laughs> คำหมื่นจะรีบไปไหนน่ะจะพาแพรวาไปไหนนั่น
ยืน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 หน้าบ้าน
<laughs> บัวตองบอกว่าเจ๊หมื่นอย่าอย่าเดินเร็วเดี๋ยวน้องแพรวากลัวนะคะก็จะไปช้าๆนะคะ อืมนะคะ เป็นยังไงกลัวไหม ไม่ฮะ ไม่กลัวหรอก <laughs> ไปไหนคะหมื่นอย่าเพิ่งไป เอาสั่งสั่งสั่งแม่หมื่นบอกอย่าเพิ่งไปหยุดก่อนทำยังไงพ่อสอนว่ายังไง เออ นี่นะคะพ่อกับลูกนะคะ
ใส่หนูขอขอขอหัว ขอหัวมาพี่โอ้ย นี่มาที่กับขึ้นกับขึ้น
เอาเอารถพ่วงเอาจะสั่งการได้ไหมทีนี้เออโอ้ย
มาพี่มา
ใครจะพาใครไปนะคะวันนี้ ช้างพาคนหรือคนพาช้างไป น้องแพรวานะคะแม่แม่นั่งแบบไม่มีเกรงกลัวอะไรเลยนะคะ ขนาดนานแล้วที่น้องยังไม่ได้ขึ้นบนคอคำหมื่นนานแล้วจะเป็นปีแล้วนะคะ นั่งแบบสบายสบายเลย <laughs> เรียกแม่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 มาเป็นควานเจ๊หมื่นกับแพรวานะคะแม่แม่
สาวโตแล้ว
ไปแล้วนะคะวันนี้รถพ่วงของเรามีควานตัวน้อยนะคะแม่แม่ ดูบ้านท้ายนะคะ บ้านท้ายสองสาวนะคะ โอ้ยในระหว่างทางก็เจอเพื่อนด้วยนะคะแม่แม่พังสุนารีนะคะตัวใหญ่เหมือนพี่ดาวเลยนะคะแม่แม่พังสุนารีนะคะ ดูดู
รถเห็นหยัง
คำหมื่นอยากจับนะคะ คำหมื่นอยากสัมผัสสุนารีนะคะ คำหมื่นบอกว่านานๆได้เจอนะคะ ถึงจะอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็จริงนะคะแม่ๆแต่ว่า ต่างคนเราก็คือควานเราเวลาว่างไม่เท่ากันนะคะน้องช้างของเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะเอาแล้วทีนี้งานเข้าไหมล่ะ มีน้องวัวด้วยทีนี้ จะทำยังไง
เว้ย
นี่นะคะน้องวัวอยู่ข้างหน้า เหรอ นี่ เอาก็พักก่อน หลบวัวก่อน
มางานกับประมาณ
ยืนหลบน้องวัวนะคะแม่แม่เพราะว่าวัวอยู่ด้านหน้านะคะ อืมนะคะ
มันจะเรื่องของเขาเหรอ
งานเข้างานเข้าเจ๊ใหญ่ของเรา <laughs> ตัวใหญ่แต่กลัวนะคะแม่แม่
มาเรื่อยๆจับเชือกน้ำเลย
แพรวาเก่งมากเลย เหมือนกันไหมคะแม่แม่สองพ่อลูกนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแพรวาด้วยนะคะวันนี้นะคะดูวัวมาแล้วคำหมื่นชูงวง
งานแรกก็เจอเลย
งานแรกนะคะงานแรกของน้องแพรวาวันนี้เจองานหนักซะเลยนะคะเอาใครจะสู้ต่อใคร
ในรอบสองปี
<laughs> เตรียมอาวุธให้พร้อม
ไปไปยืนข้างหน้าเลย
เขาจะ เขาจะไปฝั่งไหน
เรื่องไหน
วัวจะไปฝั่งไหน
กินยา เดี๋ยวให้ให้ให้เขาลึกก่อน
เอาให้เข้าลึกๆก่อน
เดี๋ยวนี้เด้อ
เดินอ้อมไปฝั่งนี้นะ อ้าว หลบวัวแล้ว อืมนะคะมาดูคำหมื่นนะคะ
จับ
คำหมื่นกับวัวจับดีๆเกาะแน่นๆ <laughs> ระหว่างน้องวัวกับคำหมื่นนะคะ
อ่าข้างหลังข้างหลัง
น้องวัว <laughs>
เอ้ยโอ้ย
นี่ไปแล้วนะคะ
ตัวใหญ่ผมใจ
ผ่านไปได้อย่างสบายนะคะแม่แม่ นี่นะคะ สวนหญ้านะคะแม่แม่ค่ะ สวนหญ้าธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ
ฮะ อะไรนะ โอ้เดี๋ยวบอก
โอ้นั่งแบบสบายมากเลย <laughs> ไม่มี ท่าทางท่าทีจะน่ากลัวเลยใช่ไหมแพรวา มันไม่ถอดเสื้อเชือกหน่อย
ไม่ต้องถอด
เหรอ
ถ้าถอดจะไปไกล
อ๋อ โอ้เจ๊ขันเจ๊ขันโอ้มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะแม่แม่เจ๊ขันของเรานะคะ <laughs> เราก็ครั้งแรกมากับน้องบัวตองนะคะ เจ๊ขันก็เดินตามมานะคะแม่แม่นี่ก็คือพาน้องๆช้างของเราเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาหาหญ้าธรรมชาตินะคะอาเจ๊ขันดมดมดม ดมกิน ดมกินบัวตองบัวตองหมานไหม เจ๊ขันสำรวจหน่อย อืมนะคะดูบันท้ายนะคะแม่แม่บันท้ายสาวๆแห่งสาวๆท่าลาดนะคะ
ต้องยืนฟังสุดนะ มันจะไปหามือมันติดมือ เออยืนฟังสุดมันติดมือ
อืม
ยืนสามารถเก็บได้อยู่ ยืนพ่อถอยมาถอยมาไม่ใช่เนาะ ยืนอยู่ใกล้เจ๊หมื่นเลยเออมาติดกันกับเจ๊หมื่น
เจ๊ขันอ้วนกลมมากนะคะ <laughs>
จะให้อยู่กับบัวตองยังไง เอา เอา
กินกินสาวๆ
หันหน้าก็ไม่ได้เจอ ไม่ต้องยืนฝั่งนี้นี่ฝั่งบ้านบ่าวย่านี่ ที่ฝั่งนี้มันก็ได้เดินเดินเดิน เอ้า จะได้มีเพื่อนกินเยอะๆมันจะได้แย่งกันเยอะๆ
อืมนะคะ
จะได้รีบแย่งกันกิน
มีเพื่อนกินนะคะแม่แม่ถ้ามาแค่สองพี่น้องก็จะทานช้าๆนะคะแต่นี่มาวันนี้มาสามเชือกเลยนะคะ
นี่เรา ให้ให้ข้าวมือมาตองกินไง
อืมนะคะ มาวันนี้มีบัวตองคำหมื่นเจ๊ขันมาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะแม่แม่โอ้ดูบนท้ายเจ๊อ้วนใหญ่กว่าเพื่อนเลย
รอส้มตอนต่อไป
อืมนะคะ
ถ้ามีต่อไป
อืม ให้แม่แม่ดูระหว่างบั้นท้ายกันแล้วกันนะคะแม่แม่เชือกไหนผอมไม่ใช่ช้างท่าลาดนะคะแม่แม่สาวสวยแห่งท่าลาดมีแต่อ้วนๆกลมๆนะคะ อืมดูดูแม่สังเกตดูคำหญ้าธรรมชาติของสาวๆของเรานะคะทำไมถึงที่มาของว่าทำไมถึงมีหุ่นแบบนี้นะคะเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับสาวๆนะคะเจ๊ขันไปอาบน้ำยัง ควันทิวเจ๊ขันไปอาบน้ำยัง ขวัญเจ๊ขันไปอาบน้ำแล้วนะคะ อืม คำหมื่นบัวตองบอกว่าวันนี้อร่อยมากเลย มีเพื่อนมาเพิ่มนะคะ เจ๊ขันบอกว่าฉันก็เดินมาเชือกเดียวไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอเจ๊หมื่นน้องบัวตองอยู่ที่นี่นะคะ อืม เจ๊ขันของเราก็โอ้ อ้วนกลมนะคะแม่แม่ อาบน้ำมาผิวพรรณก็ดำนะคะ น้องช้างของเรา แต่สำหรับคำหมื่นเองผิวพรรณไม่ค่อยดำเหมือนเชือกอื่นนะคะ จะออกผิวสีน้ำตาลนะคะสำหรับคำหมื่นนะคะ <laughs> ถูถูถูคำหมื่น <laughs> สองสาวของเรายังไม่อาบน้ำนะคะ แต่เจ๊ขันของเราอาบน้ำมาแล้วนะคะ กวานโต้งก็พาสองสาวของเรามาเดินออกกำลังกายแล้วก็กินหญ้าธรรมชาติก่อน กินให้อิ่มๆ แล้วก็จะพาไปอาบน้ำดื่มน้ำนะคะ อืม ดู อร่อยนะคะ น้องช้างของเราก็ชอบนะคะแม่แม่เป็นเครือนะคะ แล้วก็เป็นหญ้าธรรมชาติด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ปล่อยแล้วใช่ไหม <laughs> ปล่อยควานให้ควานตัวน้อยดูแลแล้ว <laughs> ให้ น้องแพรวานะคะแม่แม่ <laughs> ดูแลคำหมื่น ใครจะดูแลคำหมื่นคำหมื่นดูแลแพรวาหรือว่าแพรวาดูแลคำหมื่น <laughs>
เอา
บัวตองหน้าถูเสาบ้านดูหน้าขาวหมดเลย ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะแม่แม่เนื้อตัวอาจจะมอมแมมนะคะสำหรับสาวน้อยนะคะ บัวตองสูงกว่าเจ๊ขันอีกเนาะ
ใส่ใส่ออกลูกไป
<laughs> บัวตองนะคะ
กี่เดือน ตอนกี่เดือนแล้ว
อืมอ่ะจุ๊บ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 นะคะ คำหมื่นบอกเรื่องกินเรื่องใหญ่ไม่สนใจใครเลยนะคะแม่แม่คำหมื่นนะคะ
เอา
มีควานตัวน้อยบอกว่าไม่ดิ้นนะคะคำหมื่นบอกว่าจะไม่ดิ้นไปไหน กลัวน้องแพรวาตกนะคะ ดูโอ้คำหมื่นของเรารู้งานมากนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับควานตัวน้อยๆของเราด้วยนะคะแม่ๆบัวตองหมุนหาอะไร หมุนไปหมุนมาอุ้ยขโมยกินหญ้าแล้ว
อ่าดึงมา
เออเออเออขโมยกินหญ้ากันละ
ถอยถอยถอย
เออ
เก่งมากเก่งมาก
เออเก่งมาก สามารถบังคับออกมาได้ด้วย เออ เออ อืม อย่าขโมยกินหญ้าเขานะคำหมื่น เดี๋ยวเขาแจ้งจับนะหญ้าวัวนั่นน่ะ คำหมื่นบอกว่าแค่ลองชิมดูก่อน กินเครือแล้วก็อยากมีหญ้าเป็นกับแก้มนะคะ ดูบัวตองนะคะ ลืมพี่ซะเลยนะคะ บัวตองนะคะ พอเจอเจ๊ขัน เจ๊ขันปกติ ปกติเจ๊ขันก็จะชอบเจ๊หมื่นแล้วทำไมวันนี้ติดอกติดใจอะไรบัวตองควนโต้ง ดูดูสำรวจบัวตองบอกเจ๊ขัน ดูดูนะคะแม่แม่ดูดูเจ๊ขันนะคะ สัมผัสบัวตองสำรวจดูว่าบัวตองหมันหรือยังนะคะ เจ๊อ้วนของเราก็ไม่สนใจน้องไม่สนใจเพื่อนนะคะ กินอย่างเดียว ทำอะไรหาเหาให้แม่หมื่นเหรอ <laughs> แม่หมื่นผมยาวแล้วยังไหนให้แม่หมื่นผมยาวแล้วนะคะ ผมยาวแล้วนะคะแม่แม่ติดกิฟได้แล้วนะคะ ผมยาวแล้ว อืมนะคะ ก็เป็นพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ แม่แม่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไถทิ้ง น้องช้างของเราก็จะได้มาทานได้อีกหลายวันนะคะ หันไปฝั่งพ่อ
เห็นไหมเก่งมากเลยขึ้นเก่งกันเลย
เออเก่งมากเลย
เห็นไหมเก่งนะ
เก่งเออบอกให้ไปหาพ่อก็ไปได้ <laughs> เก่งมากนะคะ คุณพ่อสอนมาดีหรือเปล่า <laughs> อืมนะคะบรรยากาศยามค่ำของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ทุกวันนะคะ เราก็จะพาสาวๆของเราเดินออกกำลังกายอาบน้ำทุกเช้าเย็น แล้วก็วันไหนว่างๆเราก็จะมาเลี้ยงน้องช้างแบบนี้นะคะ ให้กินหญ้าธรรมชาติ เพิ่มเติมก็คือหญ้าธรรมชาติหญ้าอยู่ที่บ้านก็คือเป็นต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็หญ้าเนเปียนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นเครือคือให้น้องช้างของเรา ในเวลาขับถ่ายจะได้ขับถ่ายง่ายๆนะคะแม่ๆบรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงเองน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ